ไปครับช็อตนี้วายมายังไง ต่อไหลไหลยาวๆ ไหลเรื่อยๆไปครับ ไป ไปยาวๆวายเข้ามาสวยจริงๆวายเขาเดินทางอย่างนี้เลยนะ อิ่มๆคุ้มๆช็อตนี้ จัดไปและวายหมดยังไหลอยู่และวายมาอีกตัว ยังไงครับ ต่อยาวๆ เกมนี้เขาไหลๆเลยนะ ช็อตแรก200ไป ไปต่อครับ ไปเรื่อยๆยาวๆอย่าไปหยุด ไปแล้ววายมาอีกตัวยังไง ช็อตนี้ยังไง อิ่มๆคุ้มๆเพราะว่า แล้ววายมา3ตัว4ตัว วายเขาเข้าดีขนาดนี้เลยนะ ไปครับจะเข้าไม่เข้าไปเรามาลุ้นกัน ยังไง ต่อแถวไปแล้วโอ้โหแล้ววายมาสวยๆเลยอย่างนี้ อิ่มๆเลยบอกเลย ช็อตนี้หวานเจี๊ยบแน่นอนวายมาขนาดนี้ ยังไงก็คุ้มยังไงก็คุ้ม ไป จุกจุกช็อตนี้จุกจุก ไปต่อครับวายยังไม่หมดและวายมาเพิ่มอีกตัวหนึ่ง วายเขาเข้าง่ายขนาดนี้เลยนะ เกมนี้นี่ไหลแบบหวานเจี๊ยบมากบอกเลย ไปตำกันนะครับ เขาดีจริงๆเกมนี้ ไปยาวๆ ไปและไหลยาวๆ จะเข้าไม่เข้าเข้าไปเลยไหมเห็นค้างอยู่นานแล้ว3ตัวเนี่ย เข้าเลย ได้คุ้มๆเข้าไป scatter มาตัวนึงเข้าไปเลย ไม่เข้าไม่เป็นไร2,200เบาๆเพิ่ม bet ไปเลยดวงกำลังเอง ไปลุย วายมาอีก2ตัว อย่างนี้ก็3ตัวเลย